สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระเปิม พุทธคุณสูงส่งในด้าน คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดเป็นเลิศ พุทธลักษณะคล้ายๆพระคง โดยเฉพาะป้องกันเรื่องศาสตราวุธ นอกจากนี้ยังเด่นด้านมหาอุดอีกด้วย พระเปิม นับเป็นพระสกุลที่เก่าแก่ได้รับความนิยมสูงในอดีตอีกหนึ่งพิมพ์ ที่เรียกขานว่าพระเปิมนั้น สันนิษฐานว่าเรียกตามลักษณะพิมพ์ทรงขององค์พระ คือไม่กลมและไม่แบน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของพระเปิม ตรงกลางจะนูน เมื่อพิจารณาความเก่าของเนื้อพระแล้ว น่าจะเป็นพระรุ่นสร้างสมัยเดียวกับพระรอดและพระคง เป็นสมัยที่เป็นอาณาจักรหริภุญชัย ทรงสร้างพระบรมธาตุ พระเปิมส่วนมากจะบรรจุอยู่ในองค์พระธาตุ เมื่อแตกกุออกมา จะพบพระพิมพ์นี้อยู่ในหลายๆกุ พระเปิมได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ พระเปิมกุวัดพระธาตุ พระเปิมกุวัดดอนแก้ว กุวัดจามเทวี ส่วนเนื้อหามวลสาร จะเป็นพระสกุลลำพูนทั่วไป เช่นเดียวกับพระคง พุทธลักษณะพิมพ์ เป็นพระประธาน ปางนั่งขัดสมาธิ วันนี้ก็พามาชมพระเปิม พระเนื้อดินยุคเก่า เด่นด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมหาอำนาจ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ